กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสิมาเว้าในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดที่เพิ่นได้โพสต์ถึงเรื่องบางเรื่องพี่น้องที่ทาง FC เนาะได้เว้าได้ดราม่ากันถึงว่ามีการโพสต์แล้วก็เว้าแบบนี้อีกแล้วว่าวันไหนไม่ไหวกูจะพูดเองว่าซั่นว่า FC ทางฝั่งบอสบิ๊กกะว่ายามใดสิเว้า รอมาโดนแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์จากทางคุณแพรวพราวเนาะ เพิ่นก็ได้ลงโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิธีเซฟความรู้สึกเจ้าของเก้าข้อว่าซั่นว่า ข้อที่ 1 ก็คือแคร์ให้น้อยลง ส่วนข้อที่ 2 เงียบเพื่อปล่อยผ่าน แล้วก็ข้อที่ 3 รู้เท่าที่สบายใจ ข้อที่ 4 อธิบายให้น้อยลง แล้วก็ข้อที่ 5 เนาะ ใช้ทัศนคติที่ดีนำพาความรู้สึก ส่วนข้อที่ 6 พี่น้อง อย่าเหนื่อยเพราะคนอื่น ข้อต่อมาข้อที่ 7 อยู่ให้ห่างคนท็อกซิกนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของบุคคลที่แสดงพฤติกรรมเชิงลบประมาณนี้ต่อคนใกล้ตัว หรือแสดงพฤติกรรมที่เฮ็ดให้เสียบรรยากาศประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ในส่วนของข้อที่ 7 เนาะ แล้วก็ข้อที่ 8 มีสติให้มากขึ้น ส่วนข้อที่ 9 อย่าใส่ใจทุกอย่างที่ได้ยินมา ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์จากทางคุณแม่แพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้ลงโพสต์ไว้แบบนี้ ก็เลยมีในส่วนของ FC เนาะพี่น้อง บางกลุ่มเนาะที่เพิ่นได้เว้าแซะถึงทางคุณแพรวพราวละ เว้าถึงเรื่องนี้พี่น้อง มีทาง FC ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะ เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ส่งกำลังใจให้แม่แพรวเด้อ ถ้าบ่ไหวอีหลีก็ออกมาปกป้องเจ้าของบ้าง บ่แม่นว่าให้แต่เขาด่าอยู่แบบนี้ว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่า ชอบข้อ 10 ที่สุด บางครั้งเงียบเกิน หมามันก็ยิ่งได้ใจนะคะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ถ้าบ่เว้าแฮ่งคือจั่งได้ใจประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็บอกว่า ถ้าเราไม่พูดก็เหมือนเราผิด เขายิ่งด่าคนไหนที่มันมาแรงๆ เราต้องแรงกลับ คนพวกนี้ต้องเจอสวนกลับมันถึงเงียบ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง FC ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะ ก็ได้เว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ จากโพสต์ดังกล่าวนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์เยอะแยะเลยพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ถ้าบ่ไหวก็สิออกมาเอง ตอนนี้เลยได้ไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC เขามาย้ำในคำนี้เลยล่ะว่า วันไหนไม่ไหวกูจะพูดเอง เลยบอกว่าตอนนี้เลยได้ไหม ว่าซั่นว่า ทาง FC เขามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ บางท่านเลยว่าเปิดโตเท่านั้น ข่อยพร้อม เพราะว่าข่อยสงสารคนของข่อย ว่าซั่นว่าพี่น้อง สิมีทางคอมเมนต์ของทาง FC เนาะ ท่านหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า ตะกี้เนี่ยก็คือได้แต่สงสารแพรวพราว ตอนนี้สงสารพระเอกเพิ่มอีกคนหนึ่งว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าทางพระเอกนี่ยอมโดนด่ายอมโดนดูถูกสารพัด ต้องอดทนที่สิบ่ตอบโต้เพื่อคนที่เขารักว่าซั่นว่า ต้องรักมากแค่ไหนถึงยอมได้ขนาดนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทุกคนมีศักดิ์ศรี เชื่อว่าถึงเวลาที่แพรวพราวจะพูด นางจะพูดเพื่อปกป้องคนในครอบครัว และคนที่นางรักและรักนางว่าซั่นว่า แล้วก็เพิ่นก็บอกว่ากำลังใจทั้งสองคนนะคะ รักว่าซั่นว่าพี่น้อง ซีของทางคุณแม่แพรวพราวก็เข้ามาส่งกำลังใจละพี่น้อง บอกว่ามื้อคืนนี้เบิ่งสงสารหลาย สงสารสองคนคักว่าซั่นว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ควรมาก ขึ้นไปแจมไม่ว่า แต่มันสมควรเอาเรื่องเก่าในอดีตเขาไปพูดไหมว่าซั่นว่า แถมไปเอ่ยชื่ออดีตเขาบนเวทีแสดงเขาอีก ควรให้เกียรติศิลปินบ้างว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทาง FC ของทางคุณแม่แพรวพราวก็ฟาดเดือดถึงบุคคลดังกล่าว นั่นละที่ขึ้นเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ทางคุณดิวนั่นละพี่น้อง ที่เกิดประเด็นเดือดดราม่าล่าสุดขึ้นนั่นแหละพี่น้อง สิมีเว้าถึงเกี่ยวกับที่ทางคุณดิวเนี่ยว่าเป็นพี่ชายที่ผู้ใหญ่บ้านนับถือ แล้วไปขึ้นเวทีเขา เดี๋ยวเขาสิมาเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านได้อีกว่าซั่นว่า บ่จบบ่สิ้นอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบ่สมควรว่าซั่นว่า แล้วก็ในส่วนของ FC บางท่านบางกลุ่มเนาะพี่น้อง ได้เว้าถึงเรื่องนั่นล่ะที่ว่าทางคุณแพรวพราวนี่สิออกมาเว้านั่นคือท่าโดนแล้ว คือบ่เห็นออกมาเว้าจักเทื่อประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าจั่งใด คิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า